เผยโฉมหน้าแฟนสาวตัวจริง อาร์ต พศุตม์หลายคนไม่เคยเห็น สวยไม่แพ้นางเอกดัง เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกา 2566 เพจหนูน้อยบนดอย ยอดเขาอันหนาวเหน็บก็ได้ออกมาโพสต์ เผยโฉมหน้าหวานใจตัวจริงของหนุ่มอาร์ต พศุตม์พร้อมระบุด้วยว่า ทั้งคู่คบหาดูใจกันมา 6 ปีแล้ว และลูกค้าของร้านคุณชายหมูกรอบก็มักจะคุ้นหน้ากับเธอคนนี้กันดี เพราะมักจะเห็นเธอนั้นออกมายืนหมูสับให้ลูกค้าอย่างคล่องแคล่วและขยันมาก ที่สำคัญคือแม่ค้าคนนี้สวยมากด้วย ทั้งนี้เมื่อส่องในอินสตาแกรมของแฟนสาวของหนุ่มอาร์ต และก็เพิ่งรู้ว่าเธอนั้นก็ได้เพิ่งลงรูปคู่ Happy Birthday กับอาร์ต พศุตม์พร้อมกับอวยพรให้กันแบบหวานเจี๊ยบ ระบุว่า Happy Birthday นะคะคุณชาย มีความสุขมากๆ แข็งแรง ธุรกิจประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป รวยๆ ปังๆ จะอยู่คอย support ข้างๆแบบนี้ไปตลอดนะ คุณชายหมูกรอบ เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าแม่ค้าหมูกรอบ นอกจากจะเก่งและขยันแล้ว เธอยังสวยแซ่บครบจบในคนเดียว จนชาวเน็ตต่างเข้ามาชมเป็นเสียงเดียวกันว่า สวยเหมาะสมกันมาก แถมหุ่นยังดีแบบสุดๆ